มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการเฮ็ดกับข้าวคือเก่าแล้วพี่น้องอืมงานแรงงานไทยในอิสราเอลนะมื้อนี้ก็เป็นเวรบ่าวสกลครับอ่าก็มีมื้อนี้ก็สิเฮ็ดไอ้เป็ดไต้น้ำพี่น้องอ่าเครื่องหลายๆเลยนะครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดห้อยเป็นตาแซ่บแท้บ่าวสกลซั่นโอ้ยมามากินนำกันเด้อนะครับอ่าตอนนี้ก็สิใส่ข้าวแล้วพี่น้องอ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ไอ้เลิกงานก่อนหมู่เด้พี่น้องอ่าทีมงานฟาร์มไก่ยังบ่เลิกกันจักคนพี่น้องมื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำรอเพิ่นแล้วอ่าก็สิใส่ข้าวแล้วอืมใส่ข้าวแล้วก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้ วิธีการเฮ็ดเป็ดไต้น้ำพี่น้องมามาเว้าแล้วก็ฮ้อนเด้บัดนี้โอ้ยโอ้ยติบติบติบข้าวก็ได้โอ้งามขนาดเนาะดำคือลืออยู่เว้ย <laughs> โอ้ยสิได้ซื้อใหม่อยู่ดอกเดือนนี้พี่น้องเอ้ยนะครับมามาบัดนี้สิพามาเบิ่งบัดนี้ครับนี่อ่าก็สิตำเครื่องก็แล้วพี่น้องบัดนี้ตำเครื่องน่ะอ่ามีหยังในระบาวสกลซั่นนี่แล้วก็สิใส่บักพริกแห้งไปน้ำเออพริกแห้งนะครับอืมใส่พริกแห้งอ่าอันนี้ก็เป็นกระชายพี่น้องกระชายนะครับแต่กระเทียมลงไปอ่ากระเทียมดองลงไปนะครับบักพริกสดไปอีกอืมย่านบ่เผ็ดอืมเอามากันคักๆแล้วเด้อเอาหูลูบไปโลดบ่าวสกลว่าซั่นนะ <laughs> นะครับอ่าเขาก็ใส่ไปแล้วครับผมในหั่นอ่าใส่แล้วก็ตำตำตำแล้วบัดนี้อ่าตำก็ตำให้มันแหลกจังหน่อยพุ่นละเออตำแล้วก็สิพามาเบิ่งบัดนี้พอแล้วแล้วก็สิเอามาคลุกเข้าในไอ้กระทะไฟฟ้าโลดพี่น้องเออก็เทลงแล้วโอ้เนื้อเป็ดดินี่พี่น้องบ่แม่นเนื้อไก่ดินี่นะครับมื้อนี้เฮ็ดเป็นเป็ดนะพี่น้องเมนูนี่บ่ได้กินเป็นเกือบสองปีแล้วพี่น้องปีกว่าปีกว่าเด้พี่น้องนี่ปีกว่านะครับหาเป็ดยากยากพี่น้องมื้อเมื่อวานก็เลยไปได้กับพี่น้องมานะครับได้เป็ดมาก็สิเอามาคลุกเข้านำกันแล้วครับบัดนี้นะครับอ่าเครื่องที่เราตำแล้วเราก็เอามาคลุกเข้ากันนะครับมีหยังไหนใส่หยังนะบ่าวสกลใส่น้ำมันหอยไปก่อนเออนี่น้ำมันหอยไปยังใส่หยังอย่าถามดูไหลใส่สิเฮ็ดให้เบิ่งดอกเว้ยคุยกับไผล่ะคุยกับเงาเจ้าของนี่แหละว่าซั่น <laughs> เฮ้ยมาบัดนี้ก็ใส่รสดีไปพี่น้องใส่เอาห่อนึงไปโลดคนๆแล้วบัดนี้ข้าร่นแล้วบัดนี้ใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อยพี่น้องเออใส่น้ำตาลลงไปไม่หยังล่ะอันนี้ซอสอันซีอิ๊วขาวอันนี้ก็เป็นผงนัวจักหน่อยนะครับลงไปก็คนแล้วพี่น้องบัดนี้คนไปคนไปนะครับคลุกเข้าให้มันเข้ากันเว้าง่ายๆซะนะครับก็คลุกเข้าให้มันเข้ากันนะครับโอ้ทีมงานน่ะสิเลิกสองทุ่มพุ่นบ่ยังบ่มีใครเลิกจักคนอยู่เว้ยพี่น้องเอ้ยนะครับเอ้ามาบัดนี้ก็สิคนๆเข้ากันแล้วก็สิ ไปตั้งตั้งหม้อที่บาดนี้พี่น้องอ่าตั้งหม้อไว้ก็สิเอาน้ำลงนี่ครับไก่ใต้เอ้ยเป็ดเว้าผิดนะครับเป็ดใต้น้ำนะครับ เป็ดมันอยู่ใต้น้ำน้ำมันอยู่เทิงๆสิเอาสาม สามน้ำพ่อเอาอาบน้ำอาบท่ามาแล้วก็สิพามาเบิ่งนี่บาดนี่พี่น้องเออยังอยู่ดีอยู่เออ เปิดอ่าเดี๋ยวมันสิฟิวไปท่านอ่าครับบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งพี่น้องแรงงานไทยนะครับเพิ่นยังบ่เลิกนะครับโอ้ยมึงก็น่าพามาเบิ่งกันนะโอ้หยังโอ้กำลังสาวไอ้สายน้ำอยู่เซียวเซียวเซียวโอ้บ่ฟังกันเลยเว้ยโอ้พุ่นนะอันนี้ล้างคอกพี่น้องล้างคอกไก่นะครับล้างคอกไก่ล้างพื้นท่านโอ้ยเอาแปดหมื่นพุ่นบ่เดือนนี้แต่ละคนนะครับ อยู่นี่ก็สิมีหาหกคนพุ่นละครับมีบ่าวสกลเลิกก่อนนะครับเวียนเฮ็ดกับเขาวกับน้ำนะครับเอาให้เพิ่นเฮ็ดงานซะ เซียวเซียวเซียวโอ้ยบ่หันมาเลยเดี๋ยวนี้โอ้ยขึงขังขนาดนี้เวลาเฮ็ดงานเพิ่นเอ้ยเอาเอาเอาบ่กวนเพิ่นแล้วอ่ะไปบัดนี้ไปเบิ่งไอ้ เป็ดไต้น้ำเฮาพุ่นน่ะไปพี่น้องไปเออมาบัดโอ้ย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  บ่าวสกลเป็นหยังว้ายแจ๊ะเบิ่งมันก็ฮ้อนแล้วพี่น้องมันฮ้อนเด้เอามือจุ่มเบิ่งเด้ <laughs> โอ้ยบ่ฮู้จักว่าน้ำมันฮ้อนเนาะเออเอาจุ่มลงไปก็ฮ้อนก็เปลี่ยนน้ำแล้วพี่น้องบัดนี้เออเอาน้ำเย็นมาใส่ไหมนะครับเออเอาน้ำเย็นมาใส่ นะครับเออ แล้วว่าระหว่างรอทีมงานเลิกงานมากก็ รอเพิ่นอาบน้ำอาบท่าแล้วพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยจังสิได้กินนะครับแต่ละมื้อมันยังบ่ดึกดอกพี่น้องนะครับแต่ว่ามัน ค่ำไวช่วงนี้ หน้าหนาวของประเทศอิสราเอลมันก็ค่ำไวพี่น้องเออ เว้าแล้วก็เฮ็ดแล้วก็จะมาเคลียร์พื้นที่ก่อนบัดนี้พี่น้อง ล้างถ้วยล้างจานก็แล้วเฮ็ดแล้วก็ได้นะครับ อ่าก็นี่กลายเป็นวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยแรงงานไทยในอิสราเอล นะครับมาก็สู้ๆเอาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสู้อยู่แล้วบ่ต้องบอกดอกบ่าวสกลว่าซั่นเออก็สู้ๆหั่นละเออสู้กันทุกคนพี่น้องนะครับผมบ้านเฮามันหาเงินยากอืมหาเงินยากแน่บ้านเฮากับ หายากเฮากลับมา อ่า สิว่าลำบากก็บ่ลำบากปานใดดอกพี่น้องอิสราเอลก็ได้ก็พออยู่อยู่นะครับเออซุมื้อนี้มันบ่คือแต่กี้ดอกโลกโซเชียลก็โทรหากันเห็นหน้ากันอยู่ตลอดละกับลูกกับเมียก็พอกับแม่เนาะเออก็ได้กันหมดโทรหากันก็เห็นกันทุกมื้ออยู่เออก็บ่คิดฮอดบ้านปานใดนะครับมาเว้าแล้วก็รอระหว่างรอก็สิมาปัดกวาดเรือนแล้วพี่น้องปัดกวาดปัดหยังแล้วรอให้ เป็ดมันสุกรอทีมงานมาเลิกงานนะครับ ก็สิรอก็กวาดบ้านกวาดหยังไปแล้วนะครับก็อยู่กันจังซี่ละพี่น้องเอออยู่กันแบบฉันครอบครัวพี่น้องอ่าอยู่กัน แบบเป็น หมู่คณะเออกินข้าวกินน้ำก็เฮ็ดกินนำกันรอกันมาจนครบพู้นแหล้วจั่งสิกินครับผมเออ เวลา เว้นก็เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดกันตอนแลงนะครับอ่า มาบัดนี้เพิ่นสิแล้วดิบัดนี้เพิ่นสิพากันเลิกมาดิบัดนี้พาเบิ่งหมกหม่ำดิบัดนี้เบ้ยพู้นน่ะต้นทางพิษโลกครับ พาสิพากันอาบน้ำแล้วบัดนี้ว้าย บ่าวสกลกวาดละมันคือบ่แปลนละบ่าวสกลว่าซั่นกวาดอีกก้อนว่าซั่น เอาเอากวาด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 เพื่อนเออหมอเซียวท่านเออเซียวกวาดอีกก้อนท่าน มามามาตัวว่าพี่เฮาสิพามาเบิ่ง ไอ้นี่นี่ใต้น้ำนี่นี่มันพอได้แล้วบ่นี่เอ้าโตยกนะนี่เบ้ยพี่น้องพุดะ ปวดฟดบุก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 อายจนขึ้นมาโทรศัพท์เลยนะครับอืมเป็นไงอ่ะหอมบ่พี่น้องเอ้ยหอมหลายแซ่บหลายนัวหลายว่าท่าน <laughs> อ่ารอละบัดนี้รอพี่น้องอาบน้ำแล้วทุกคนพุ่นแล้วจะสิได้กินข้าวกินน้ำกันนะครับอ่าเดี๋ยวเติมเอาน้ำอีกก่อนใส่น้ำอีกก่อน นะครับเดี๋ยวใส่นะน้ำเอาอีก สองน้ำเอาว่าง่ายก็คือให้พี่น้องเพิ่นอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนไอ้ฟ้าวอาบเลยนะก่อยาหิวเข่าวนี่เนี่ยนะโอ้ยย่างโชว์หุ่นอยู่หันแล้ว <laughs> อ่ะมาบัดนี้แล้วละบัดนี้ก็มาเทละบัดนี้อาบน้ำอาบท่าแล้วแล้วอ่าเทลงเซียวเทดีๆเด้ออย่าให้มันเหียเด้อเซียวเด้อเฮ็ดตั้งเสียบนี่น่ะนะ โอ้ย โอ้ยเว้ายังบ่ขาดคำเฮียแล้วเซียวเอ้ยโอ้ยของเสียบนี่นั่นโอ้ยตายตายตายโอ้ขอหยาจับกินเลย <laughs> เอาเอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไว้ฮะละหลังจังเซ็ต มามาบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยละบัดนี้ก็มากินน้ำกันครับอ่ามากินน้ำกันเด้อมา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 สู้คู่สู้คนพี่น้องเออเอื้อนมันทุกคนนั่นแหละนะครับเอื้อนมันทุกคนมากินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับอ่าหลังเลิกงานมากินข้าวกินน้ำ มื้ออื่นก็เป็นวันเสาร์ก็สิเฮ็ดงานคือเก่านะครับเฮ็ดงานคือเก่าเอาเอาไอ้น้ำน้ำน้ำโอ้ยเดี๋ยวบ่าวสกล ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ครับ เวลากินข้าวกินน้ำก็สิรอกัน อาบน้ำอาบท่ามาแล้วพู้นแล้วก็มากินน้ำกันตุ้มโฮมกันละครับผมฮักแพงแบ่งปันครับผมแรงงานไทยในอิสราเอลครับผมคนไทยอยู่ไสก็ฮักแพงแบ่งปันกันโอ้ยคำใหญ่แท้บ่าวสกลห่วยมันก็หิวเนาะเอาเอาคำใหญ่ๆไปเลย เอาเอาบัดนี้ กับ บัดนี้ก็ให้พี่น้องเป็นไงแซ่บบ่ แซ่บบ่โอ้คือสิแซ่บแล้วบ่มีไผปากจักคนเลยพี่น้อง <laughs> โอ้หิวข้าวเด้ครับหิวข้าวมื้อนี้ก็มีเมนูเมนูเดียวไว้ละเออเป็ดใต้น้ำนี่แหละพี่น้องอืมเมนูตอนแลงเฮานะครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็สิหาแต่แนวเฮ็ดนะครับคิดแต่แนวสิเฮ็ดกับข้าวกินแล้วแต่ละมื้อพี่น้องอืมมื้อนี้ก็จักสิเฮ็ดหยังมื้ออื่นก็จักสิเฮ็ดหยังนะครับโอ้ยกินวนไปอยู่นะครับผมเออบ่กิน บ่กินเป็ดก็กินไก่อยู่นี่แหละ <laughs> แต่ว่าเป็ดนี่เมนูเป็ดนานๆกินที่พี่น้องปีกว่าแล้วบ่ได้กิน โอเคครับผมถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลนี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนละครับผมสวัสดีครับ